น้องชายซดน้ำปลาร้าพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็สาวในก็มากับบ่าวแอคือเก่าเด้อพี่น้อง น้องชายนะพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ก็พามากินตำสะไบนางพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆนะ น้ำปลาร้านัวๆ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่ น้ำปลาร้านัวๆเนาะ
เบิ่งเลย
ผักเครื่องเคียงเฮาได้หำ มีผักสลัด แล้วก็ผักกาดกรอบพี่น้อง โอ้ เอ้า โรยแล้วแม่เจ้า โรยหมดนี่ โรยเม็ดกระถินเด้อพี่น้อง แซ่บๆเด้อจ้า ข้าวเหนียวเฮาก็มีพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็อยากกินตำสะไบนาง พาน้องชายมากินตำสะไบนาง เอา ก่อนสิไปแซ่บๆนำกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวในแล้วก็น้องชายพ่อครัวเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม ที่ติดตาม ที่ถามว่าสาวในอยู่บ้านใด เมืองใด แขวงใด สาวในเป็นคนลาวเนาะพี่น้องเนาะ น้องชายก็เป็นคนลาวคือกันเด้อพี่น้อง เป็นคนสะหวันนะเขตเนาะ เมืองอุทุมพร อ่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง เอ้า จัด แซ่บ จุกมือ มาพี่น้องมา เป็นกำลังใจให้สาวลาวคนนี้เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
แซ่บๆ
เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะ มา คำแรกแหกหมาน
ผมบัง
เป็นคนสะหวันนะเขตพี่น้อง แซ่บ อยากถามหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้อง สาวในสิตอบเอง โรยเม็ดกระถินพร้อมพี่น้อง เบิ่งพริกตอนใหญ่บ่ครับ ตอนใหญ่บ่ละ
ตอนใหญ่ได้กินแซ่บ โอ้
พ่อครัวบ่ว่างเนาะ พ่อครัวเฮ็ดงาน แม่ว่าน้องชาย เลิก 5 โมงนำกันเนาะ จัดตำเนาะ ตำ ตำปลาเข้าตาเด้อ
ก็แต่นี้เลย
ผักก็เต็มถาดคือเก่าเนาะ มุมเก่ามุมเดิมนี่แหละ หน้าโรงงาน ผู้ใดอยากก็มากินนำเด้อ มากินนำบ่าวแอกับสาวใน กลับมา
ใช่ไหม
อย่าพาเบื่อสาวในนะพี่น้อง น้องแน่กินตำตำตำ
แซ่บบ่เจ้าใน
แซ่บแล้วเนาะ
มีใหญ่พี่น้อง
ข้าวเหนียวพ่อ เอาบอกข้าวเหนียวละ น้องชายสดน้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำเป๊ปซี่บ่เนาะ
น้ำปลาสิ
น้ำปลาเจ้าในแซ่บคัก
หมูกรอบ
ผักประกอบผักเอง โคตรจาม ผัก เขาบอกกินผักนะถ่ายง่ายได้ครับ มื้อนี้บ่เอิ้นผู้สาวกินบ่เนาะ ผู้ใดเป็นผู้สาวมาแอบปรากฏตัวในเด้อพี่น้อง <laughs> คอมเมนต์มาใต้คลิปโลด เผ็ดอยู่เด้อพี่น้องอะ ว่าบ่เผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ถ้าเฮาจุเนี่ยมันจะแซ่บอะค่ะ
เออแซ่บ
จะผมนะ บุกบุก
คือแดงๆพี่น้องเอ้ย น้ำปลาแซ่บ
ไม่ต้องกินมังพริกหรอกกินโปะนะ หาตัวนี้ละ บุกเจ้า ยำแล้วมันเป็นยังไงกุดกุดกุดบ่
มันก็แซ่บ
ผักโยนให้เฮาแล้วบัดนี้ <laughs> อ้าวคนละครึ่งค่ะ มาบุกซอยกันเด้อพี่น้อง
มันคือเก่าพี่น้องมันกัน
ผู้สาวผู้แพ้ว ผู้บ่าวกินเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ไกลอยู่ไกลก็มากินนำกันได้
จับเข้ากล้องหมด
เวลาอยู่ไกลวันอาทิตย์วันมันก็มากินได้พี่น้องกินทุกวันนะ
บรรยากาศยามแลง เอามันอาหาร เอาจาก กินนักกระถินก็ อย่าหอมปาก
ตอนยังไงพี่น้อง ตำสะไบนาง
วันหลังกินจุเนื้อให้เบิ่งเลยพี่น้อง ถ้าว่าง เอามา ก็นำละ ที่อะไรไม่กระทิน เผ็ดบ่ละ เก็บกินไม่กระทิน มันนี่ล่ะแปนเอิร์เติร์ดอยู่บ่
บ่เลยยังจักอย่างเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ
หมดพี่น้องเอ้ย เหลือแต่เครื่องเทศ เครื่องเทศการมาใส่ให้ความสวยงามพี่น้องอิ่มแล้วบ่น้อง บ่แอน้อยก็อิ่มแล้วซะน้อยก็อิ่มแบบสำหรับคลิปนี้อิ่มคือเก่าพี่น้องเนี่ยผักกับเบิดบ่เหลือหยังเลยเหลือแต่เครื่องเทศกับน้ำปลาร้านิดหน่อยพี่น้องอ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ชาวไนก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมชาวไนเนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวต่างประเทศก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะหมดทุกผู้ทุกคนพี่น้องชาวไนก็อวยพรให้สำหรับคลิปนี้ก็ชาวไนก็น้องชายก็อิ่มอ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะช่องกินไปแซ่บไปใน ชาแนลกลับเข้ามา
บายดีสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีสบายดี